เห็นไหม นี่คือคราบกรุแท้นะครับ แล้วก็มองเผินๆเนี่ย เหมือนพระใหม่นะครับ แต่พอเราเอาพระ ใหม่ย้อนยุคมาเปรียบเทียบเนี่ยเราก็จะรู้เลยว่า เขาเก่ากว่าหลายเท่าตัวเลยนะครับ เนี่ยเขาเก่ากว่าหลายเท่าตัวเลยเห็นไหมเก่ากว่าหลายเท่าตัวสีเปลี่ยนแล้วนะครับ เนี่ย พอเราเอาย้อนยุคมา เราก็จะรู้เลยว่าเขาเก่ากว่าหลายเท่าตัวเลย เนี่ย เก่ากว่าหลายเท่าตัวเลยนะครับ เนี่ยถ้าเราเปรียบเทียบเราก็จะเห็นว่ามันความเก่ามันต่างกันเห็นไหม ความเก่าต่างกันนะครับ ความเก่าต่างกันนะครับ เนี่ยดูดิเห็นไหมเนี่ยความเก่าต่างกัน